ตอนนี้ก็อยู่ช่วงสุดท้ายของ Fashion School แล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คืออีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เคนัทเขาแนะนำมาค่ะ ร้านชื่อว่า preduce นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ก็เซลล์อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักนะ ก็บ้าละสำหรับชาว street ต้องรู้จักค่ะ เพราะว่างานเขาแบบเยอะมาก ไม่กล้าจับเลย สวย ตอนนี้นะคะก็เดินเข้ามาถึงร้าน preduce แล้วนะคะ แล้วก็เจอพี่เขา พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกอล์ฟครับ
พี่ก๊อฟนั่นเองค่ะ พี่ก๊อฟเขาก็เป็นคนดูแลร้านหรือเจ้าของร้าน
ดูแลแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเจ้าของมาแล้วซวย
ใช่ไหมพี่อ่ะในร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
<laughs> ครับ
นอกจากรองเท้าแล้ว
เราก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Nike SB กับ Adidas SB นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นสเก็ตซึ่งเป็นของร้านเราเองก็มีเสื้อผ้ากางเกงยีน
ค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆนี่แหละครับ
คือเยอะมากๆ ร้านใหญ่มากทีเดียวเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบแนว street ใช่ไหมพี่
street หรือสเก็ตบอร์ดก็ได้ครับ
ต้องมาร้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่ก๊อฟพาทัวร์นิดนึงว่ามีอะไรบ้างในร้าน
ได้
เริ่มจากข้างหลังร้านนะคะ อย่างที่พี่เขาบอกว่าข้างหลังเนี่ยมีพวกสเก็ตบอร์ดที่ทำเองด้วยใช่ไหมคะเป็นลายพวกนี้
ใช่ ใช่ครับอันนี้เราก็เป็นจะมีดีไซเนอร์เหมือน SBTG มาดีไซน์ให้เรา แล้วก็จะมีคนอื่นที่มาดีไซน์ให้เราที่เป็น deck ของสยามสแควร์ซึ่ง co กับร้าน KTX MS Invader
อ๋อพี่นัท
ครับไม่นัดใช่ ก็จะเป็น MS Invader co กับ preduce ซึ่งเป็นสยามสแควร์ deck ตัวนี้
ก็ดูเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ชอบนะสวย
ส่วนตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ใหม่ของเรา ซึ่งมีโปรของแต่ละคนที่เล่นให้กับทางร้าน
อ๋อ มีชื่อเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มาดูเรื่องพวกเสื้อยืด
ก็จะตัวนี้ก็เป็นพวกเซลล์
นี่
50% ใช่ล้างสต็อกไปเลย
50% ล้างทิ้งแล้ว ล้างสต็อก จริงๆก็คุ้มนะ ซื้อไปก็ 50% ลดด้วยไซส์ใหญ่ๆนี่สามารถใส่ได้ด้วย คือร้านนี้นะคะ ดู street นะคะ แต่ฟังเพลงลูกทุ่งเปรี้ยวปะล่ะ เปรี้ยวปะล่ะ เอางี้ดีกว่าค่ะ ในร้านนี้อยากจะนำเสนออะไรที่แบบเด็ดที่สุดที่แบบหายากที่สุด
เด็ดเด็ดเหรอ มันก็เด็ดอยู่ทุกอันนะ
นี่
นี่ <laughs> ก็ส่วนมากก็จะเป็นรองเท้าที่คนจะมาดูเยอะที่สุด
ค่ะ
ก็เป็น Nike SB
ค่ะ
ซึ่ง Nike SB พวกเนี้ยก็จะมีแต่ละรุ่นไป มันก็จะออกเดือนละสี
ค่ะ เดือนละสี
รุ่นหนึ่งออกสีหนึ่งใช่ แต่ส่วนมากถ้าเป็นของ Adidas เนี่ย มันจะเป็น season หนึ่งก็ 3 เดือนออกมาทีสีหนึ่งที
ใช่
แต่ SB นี่จะออกทุกเดือน
แล้วพวกส่วนใหญ่ที่น้องที่เขาเข้ามาเนี่ยค่ะเขาต้องโทรมาก่อนว่าเออเนี่ยมีรุ่นนี้หรือเปล่าหรือว่า
อ๋อ อันนี้ก็จะเช็คใน
เขา walk in มา
เว็บได้ก็คือเข้าไปในเว็บ preduce.com มันก็จะ
เว็บก็มี
forward เข้าไปใน MySpace แต่จริง
อืม
ๆ แล้วเว็บไซต์ของเราจะเสร็จภายในประมาณ 2 เดือนนี้
อืม
What's up, darling? I've been keeping my eye on your movements. I can't see no room for improvement. But why you all over there on your Jack Jones? You need
ก็รู้เรื่องคร่าวๆแล้วนะคะจากพี่ก๊อฟเนี่ยต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยนะคะฝากไว้นิดนึงแล้วกันถ้าเกิดจะใครที่อยากจะมาร้านนี้เขาต้องทำยังไง
ได้ค่ะ ได้ก็ตอนนี้ร้านเราที่อยู่ที่สยามสแควร์ซอย1นะครับ สาขาที่ 1 แล้วก็สาขาก็จะมีที่เซ็นชั้น 5 แล้วก็เอสพลานาดตรงรัชดา
โอ
ground floor มี
้
3 ร้านก็พกตังค์กันมาเยอะๆนะครับ มาช่วยสนับสนุนกัน <laughs> ขอบคุณมากครับฝากแค่นี้แหละ
ไอเนี่ยค่ะเว็บไซต์อะคะ
จ้ะ เว็บไซต์ก็เป็น www.preduce.com ก็สะกดตามตัวชื่อร้านเลย
อืม โอเคค่ะงั้นก็ไปหาซื้อกันตรงนั้นก็ได้หรือว่าจะมาโทรเข้ามาก็ได้เนอะว่ามีหรือเปล่าแล้วก็เข้ามาซื้อที่นี่
นะครับ ใช่ก็เร็วๆนี้เว็บไซต์เราจะสมบูรณ์แบบที่สุดก็จะมีออนไลน์ ขายกันได้ตามออนไลน์
โอ้งั้นสบายเลย
อัปเดต
ดีค่ะงั้นเดี๋ยวว่าขอเดินรอบๆดูอีกนิดนึง <laughs> ค่ะ
ได้จ้ะ thank you ที่มาค่ะ
At you, looking at me. If I'm out on a date, then I just shut my eyes, then I can see. Get away from the bar. Tell your boyfriend, hold your jaw and dance with me.
I see you dancing me. That's why I'm asking, B. So
เสร็จแล้วค่ะ
come and dance with me.
รู้สึกว่าอาจจะต้องโดนแล้วแหละมั้ง น่าจะเสียเซลล์อ่ะ
Think I wanna get involved, you're not wrong. Cause I've been waiting for this moment all night long. So I creep, creep, creep back to your seat. I got my left eye checking out your scenery. I got my right eye right where it needs to be.
เอาแล้ว
No matter how I look at it, you look good to me.
โบ
Still, I'm looking for the perfect view. The way I see it, that's right next to you. I know you probably heard it before, but still, I love it when you flex like that for real. So don't stop doing what you do.
วันนี้นะคะก็เดินดูร้านรองเท้ากันเต็มไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นร้าน preduce นะคะแล้วก็ Infrared แล้วก็ Genesis นั่นเองนะคะ3ร้านนี้นะ Genesis นะอยู่ตรงมาบุญครองชั้น1นะคะตรงข้ามแมคโดนัลล์นั่นเองค่ะใครที่สนใจก็ไปร้านนั้นได้นะคะหรือว่าไม่ว่างก็มาสยามสแควร์ก็ได้ค่ะที่ร้าน Infrared อยู่ซอย2ค่ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งค่ะ preduce อยู่สยามสแควร์ซอย1นั่นเองค่ะใครที่สนใจนะก็มาได้เลยแล้วก็ถามพวกพี่ๆเขานะคะว่าคู่ไหนเหมาะกับผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาได้เลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะเคนัทมากๆเลยที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ด้วยยังไงวันนี้นะคะใครอยากจะติชมหรือว่าพูดคุยกับพวกเรานะคะก็สามารถเข้ามาหาพวกเราได้เลยทางอีเมลนี้เลยค่ะ info@tigersquare.com นั่นเองค่ะยังไงวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับรายการ Fashion School แล้วกันนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์หน้านะคะบ่ายโมงที่ W Channel ค่ะ
The mood is right and the time is now.